คุณป้าคุณน้านะครับ คุณพี่คุณน้องทั้งหลายนะครับ สามารถที่จะร่วมกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำได้นะครับเพียงบาทละยี่สิบบาทเท่านั้นได้เลยนะครับติดต่อซื้อที่เจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมสนุก ของทางเรานะครับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ วันนี้นะครับกิจกรรม หลายกิจกรรมด้วยกันนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ตอนนี้ใครจะไปเปลี่ยนสาวน้อยตกน้ำนะคะนั่งแถวเนี่ย
ลูกบอลสาวน้อยตกน้ำนะครับ
ใครจะไปเปลี่ยนตัวสาวน้อยตกน้ำบ้างไหมคะ น้องเขาหนาวแล้วครับ เราไป
การสาธิตนะครับ
ได้
สาวน้อยตกน้ำของเราเริ่ม
อยากเปลี่ยนเป็นลำวงด้วย ขอเป็นลำวงแล้วก็ให้กับผู้นะครับ
ครับนะครับเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับกับกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำนะครับ เดินทางนี้ได้เลยนะครับเพียงบัตรราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ
แจก
ซื้อสองบัตรเราแถมลูกบอลให้เพิ่มเติมนะครับ
นักข่าว
ลองมาร่วมกิจกรรมดูได้นะครับคุณพี่ครับเชิญได้นะครับทางนี้นะครับกับกิจกรรมสาวน้อยตกน้ำนะครับทดสอบความแม่นยำได้นะครับ มีสาวน้อย